อ่ะละครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาณีเพิ่มทองคุณคุณนิดนะครับคุณนิด,ค,นดคุณนิดมีอาการปวดข้อเข่าใช่ไหมครับ<ช>ป้าปวดเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างครับก็ทีแรกปวดตั้งสอ,องข้างปวดตั้งสองข้างค่ะครับแต่ท่านี้อาจารย์ที่โรงพยาบาลน่ะบอกว่าให้ผ่าเพราะว่าเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมอ่แต่ผ่าทั้งสองข้างก็กลัวครับเดินไม่ได้ก็ผ่าเขาผ่าข้างเดียว ผ่าทีละข้างค่ะเพราะว่าจะได้เดินทีละข้างค่ะไม่จะไล่คือผ่าข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเราจะเล่ถ้าเป็นยังไงเราจะเล่ใช้ได้เผื่อมีปัญหาข้างหนึ่งก็ยังใช้อีกข้างเดินได้เดินทีละขาปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับหกติเจ็ดหกิบหกค่ะหกสิบหกนะครับแน่นอนนะครับน่าจะเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะครับ คืออาการปวดของของคุดป้าเองเนี่ยปวดจนเดินไม่ได้เดินไม่ได้ปวดมากคือเดินได้แต่ว่าไม่มากอะ่ะอ,อันนี้อาจารย์บอกว่าเขาเสื่อมากก็ให้ผ่าก็เลยลองผ่าก่อนข้างหนึ่งท่านี้ผ่าครั้งแรกเนี่ยมันมันก็ไม่ดีขึ้นอ,อ๋นนี้ผ่าแล้วผ่าแล้วข้างไหนฮะ ข้างซ้ายค่ะข้างซ้ายนะครับผ่ามานานหรือยังครับผ่ามาได้ปีห้าสองตั้งแต่ปีห้าสองาสองปี <52 S 2> และประมาณสองปีนะฮะ่แล้วไม่ดีขึ้นอาจารย์แก้ให้ครั้งที่สองก็ผ่าเดินธันวาหนึ่งธันวาครับอาจารย์ครับผมผมเรียนถามอย่างนี้พอพอประมาณได้ไหมครัว่าถ้าต้นทุนดีการผ่าตัดสมบูรณ์การเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือการแก้ไขอะไรในข้อเข่าที่เป็นท เทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับจะช่วยให้เรากับมีความสมบูรณ์ได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับมันคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่ใช่ของจริงครับอันนี้คือ<า>ต้นทุนดีนะฮะต้นทุนดี<า>สมบูรณ์ท<า>ุกอย่างอย่างงก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยคือคงจะได้เก่งที่สุดก็ประมาณ90%้าสิบเปอร์เซ็นต์เต็มที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้นทุนไม่ดีน้ำหนักตัวมากทิ้งระยะเวลาไว้นานการผ่าตัดที่อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงตามลําดับครับนะคะซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ค่ะอย่างของคุณนิดนี่ปัญหาอันหนึ่งที่คิดว่ามันมันกลับคืนมาสู่ปกติได้ช้าเนี่ยก็คือน้ําหนักนะคะแล้วก็อายุด้วยอ่าแล้วก็อายุเพราะว่าค,คนเราอายุเยอะเนี่ยการที่จะ หรือฟื้นให้มันกลับคืนเ hmm หมือนเดิมเนี่ยมันจะช้ากว่าคนอายุน้อยๆเราสังเกตดูเด็กเนี่ยวิ่งไปหกล้มแขนหักเนี่ยอาทิตย์เดียวก็หายละแต่ถ้าคนสูงอายุเนี่ยสมเดือนสี่เดือนก็ยังไม่ดีขึ้นอย่างนี้ผมก็ผ่าตั้งแต่สี่สิบเลยไม่ดี่ะอาจารย์ก็เชิญนะคุณต้น โรงพยาบาลรับอยู่ใช่ไหมฮะคนไม่เป็นไรเขาก็ผ่าให้นะคุณต็อยากเจริเอาก็อาจารย์บอกว่าผ่าตอนเด็กมันฟื้นได้เร็วกว่านะนสาวๆเนี่ยผ่าก่อนทักสี่สิบเนี่ยกาลังดีเลยนะแต่แต่ถ้ารู้จักอาจารย์ก่อนที่จะผ่านะครับก็ไม่ผ่าครับคุณคุณนิคครับแล้วมาเล่าให้ผมฟังอยู่ตั้งนานคนถ้ารู้จักก่อนก็ไม่ผ่าแล้วมันเกี่ยวกับอ operation บินยังตอนนี้ยังไม่ทราบเลยอ๋อพอทานไปได้สักหน่อยก็ ข้างข้างที่ไม่ผ่าเนี่ยมันจะดีขึ้นฮะนอนก็ไม่ปวดแล้วแล้วเวลาเราไปช้อปปิ้งไปอะไรนี้มันก็พอไปได้มันเดินเร็วกว่าอีกข้างหนึ่งที่ผ่าคือเดิมทีมันปวดสองข้างใช่ไหมครับแล้วก็ เท่ากันก็ไปผ่าข้างหนึ่งเพราะกลัวว่าผ่าสองข้างแล้วมีปัญหาโอเคก็เหลือไว้ขาหนึ่งแต่ปรากฏว่าผ่าแล้วไอ้ขาที่ผ่าก็ไม่ดีกลับไม่ดีอาจารย์ก็แก้ให้ก็แก้ให้ก็ยังไม่ดีครก็คงจะดีขึ้นมั้งอาจารย์ให้เวลาหกเดือนรออีกหกเดือนแล้วขาที่ไม่ผ่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วได้กลับเหมือนเดิมตอนนี้ขาที่ไม่ผ่ากลับเหมือนเดิมคือดีขึ้นแล้ว เดินข yeah. yeah. okay. yeah. ึ้นได้โดยไม่ต้องพาอย่างนั้นใช่ไหมเดินได้แล้วนอนก็ไม่ปวดฮนอนก็ไม่ปวดปกติถ้าเราจับเนี่ยมันคล้ายๆกับเพราะเขามันเสื่อมใช่ไหมฮะพอเราจับมันจะปวดมันจะมีกุบกับกุกบนะฮะเป็นขนมกรุบกรอบอยู่ในหัวเขาฮะคือเรื่องนี้เรามีประสบการณ์ของผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ บางรายเนี่ยหมอให้เข้าผ่าตัดสองครั้งนะครับเพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วนะครับ,รบก็เข้ามาฟังการบรรยายแล้วภายในสี่วันเนี่ยเขาก็ม <4 S 2> ายกโยกยงโยกยงโยกให้ดูน,นะครับครับสี่วันนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ชัดเจนก็อาการาดีขึ้นงั้นให้อาจารย์ายา้าอีกครั้งหนึว่วบิ่มเขาไปทําอะไรกับเรื่องของข้อเขา่าโอเคประการแรกทีเดียวก็ลดอาการอักเสบนะครับแล้วเราก็มีงาน ที่เราเคยเสนอที่ในที่ประชุมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีว่าบิมเนี่ยมันไปสร้างกระดูกกระดูกอ่อนครับแล้วก็ระงับการทําลายกระดูกไปด้วยเพราะฉะนั้นก็คงไม่แปลกใจว่าอีกข้างหนึ่งมันถึงได้ดีขึ้นครับครับแต่ก็อย่าอย่าประมาทนะครับอย่าไปวิ่งเนี่ยนะฮะ,อ,ฮะอย่าไปวิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย,ยรักษาไว้ให้ดีอาจารย์ก็แนะนําว่าให้ควบคุมน้ําหนักนิดนึ่งะนะครับผมถามนิดนึงคร เพื่อจะเป็นความรู้สําหรับคนที่เข้ามาร่วมฟังด้วยใช้นานเท่าไหร่ให้อาการปวดนั้นถึงจะหายครั้งแรกเลยสองเดือนก็รู้แล้วคสองเดือนวันละวันละทีแรกก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดใช่ไหมเช้าสองเม็ดค่ะแล้วก็ก่อนนอนสเม็ดครับครับแล้วหลังจากนั้นอาการปวดหายไปมันมันจะดีขึ้นทีละนิดะแล้วหลังจากนั้นก็ ลดลงมาเหลือเช้าสเม็ดอ๋อโดยวันวาร์ล,ลราคลารงเพราะว่าก่อนนอนนี่จะลืมส่วนมากมก็เลยเรามีแคปซูลแก้ขี้ลืมด้วยนะฮะแก้เพิ่มความจำมีไหมฮะพออายุมากแล้วความจำมันจะลดลงครับ ต่จำได้แต่เรื่องอื <invers ions> ่นนะฮะอะไรครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้มีประสบการณ์ของเราสองท่านด้วยครับขอบคุณมากครับคุณนิคครับ